สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ตอนนี้นี่ผมมาอยู่บริเวณพื้นที่ของ สถานีรถไฟฟ้าช่องนนทรีนะครับที่ตั้งอยู่ในแขวงสีลมเขตบางรักของกรุงเทพมหานครนะก็เป็นสถานีรถไฟฟ้าที่ตั้งอยู่ในเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเขียวครับในเส้นทางของสายสีลมนะฮะแล้วก็เป็นสถานีรถไฟฟ้าที่ตั้งอยู่บริเวณโซนใจกลางเมืองของกรุงเทพมหานครนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาถ่ายคลิปบรรยากาศการเดินจาก สถานีรถไฟฟ้าช่องนนทรีตรงนี้ครับ ไปยังจุดเชื่อมต่อบริเวณจุดทางออกที่5นะฮะก็จะไปยัง จุดของสถานีรถโดยสารในช่องทางพิเศษหรือว่า BRT นะฮะ ก็จะมีจุดเชื่อมต่อกันนะตรงสถานีช่องนนทรีตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นี่ที่เห็นเป็นตึกสูงๆเนี่ยก็จะเป็นตึก King Power มหานครนะฮะก็เป็นสถานที่สำคัญนะที่ตั้งอยู่บริเวณรอบๆสถานีรถไฟฟ้าช่องนนทรีนะฮะ นี่ครับก็บริเวณตรงนี้เนี่ยจะเต็มไปด้วยพวก บรรดา พวกแหล่งเศรษฐกิจนะครับแหล่งธุรกิจที่สำคัญนะครับเพราะว่าเป็นย่านใจกลางเมืองของกรุงเทพมหานครนะฮะอยู่ในเขตบางรักนะครับ ตอนนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปนี่ก็เป็นช่วงเวลาประมาณ 15:20 น.นะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะเดินไปยังจุดของสถานีรถโดยสารด่วนพิเศษนะฮะเนี่ยครับเขามีลูกศรชี้นะครับก็คือออกไปทางด้านขวาทางด้านนี้นะฮะ แล้วก็จะใช้บริเวณจุดของทางออกที่5นะครับนี่ครับเดินเลี้ยวขวาไปครับถ้าเดินเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยก็จะเป็นพวกทางออกที่4ทางออกที่3แล้วก็ทางออกที่2นะฮะ ส่วนบริเวณทางออกที่5นี่ให้ใช้จุด เลี้ยวทางด้านขวานะฮะ นะครับบรรยากาศตอนช่วงเวลา 15:20 น.นะฮะ ผมก็จะ เดินไปยังจุดเชื่อมต่อกันครับระหว่างสถานีรถไฟฟ้าช่องนนทรีครับ กับทางด้านของสถานีรถโดยสารในช่องทางพิเศษ BRT นะ ตรงนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็นสถานีสาทรนะฮะ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดทางเข้าออกของสถานีรถไฟฟ้าช่องนนทรีนะ ครับเสียบบัตรไปตรงด้านนี้นะ แล้วก็ จะเดินไปยังจุดของทางออกที่5นะครับของสถานีรถไฟฟ้าช่องนนทรีนะครับ เพื่อเดินเชื่อมต่อไปยังสถานีรถโดยสาร BRT นะฮะ รถโดยสาร BRT เนี่ยก็จะเป็นรถโดยสารที่จะวิ่งในช่องทางพิเศษนะครับ ก็จะมีเลนโดยเฉพาะเลยนะครับก็ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้โดยสารนะครับแล้วก็จะมีความสะดวกรวดเร็วนะครับเพราะวิ่งในเลนเฉพาะของตัวเองแล้วก็วิ่งในช่องทางพิเศษนะครับ รถอื่นเนี่ยไม่สามารถเข้ามาวิ่งในเลนของรถโดยสาร BRT ได้นะฮะ นี่ครับตรงด้านหน้านี่เขามีป้ายนะครับบอกว่า จุดทางออกครับทางออกที่1เลี้ยวขวาแล้วก็ทางออกที่2ครับทางออกที่5นี่เลี้ยวซ้ายนะ เดี๋ยวเดินเลี้ยวซ้ายไปนะครับ ก็ไม่หลงครับเพราะว่าเขาจะมีป้ายบอกไปตลอดทางนะครับสำหรับเส้นทางที่จะไปยังสถานีรถโดยสาร BRT หรือว่ารถโดยสารด่วนพิเศษเนี่ยครับ ตรงด้านนี้นะฮะก็เดินตรงไปบริเวณจุดสกายวอล์กตรงด้านนี้นะ เดี๋ยวก็มาชมบรรยากาศกันเรื่อยๆครับสำหรับ การเดินจากสถานีรถไฟฟ้าช่องนนทรีครับไปยังจุดของ สถานีรถโดยสารช่องทางพิเศษ BRT นะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเชื่อมต่อการคมนาคมที่สำคัญครับ ระหว่างเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับกับทางด้านของรถโดยสาร ในช่องทางพิเศษ BRT นะฮะ นอกจากที่สถานีรถไฟฟ้าช่องนนทรีแล้วเนี่ยที่สถานีรถไฟฟ้าตลาดพลูนะก็จะมีจุดเชื่อมต่อที่จะไปยัง สถานีรถโดยสาร BRT ด้วยเช่นกันนะฮะ ตรงสถานีตลาดพลูเนี่ยจะเชื่อมต่อกับ สถานีรถโดยสาร BRT ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นสถานีราชพฤกษ์นะฮะ เนี่ยบรรยากาศในช่วงเวลาประมาณบ่าย 3 โมงกว่านะฮะ ตอนนี้นี่อาจจะยังไม่ค่อยคลาคล่ำไปด้วยผู้คนมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่ายังไม่ถึงช่วงเวลาเลิกงานนะครับแต่ก็สังเกตครับว่าพวกบรรดานักเรียนเนี่ยก็เลิกเรียนกันแล้วนะครับ ตอนนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปเนี่ยก็เป็นช่วงประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนนะฮะ อากาศที่กรุงเทพมหานครนี่ก็ ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะเพราะว่ามีฝนตกอยู่แทบตลอดทั้งวันเลยนะครับ แล้วก็มักจะมาตกในช่วงเวลาประมาณช่วง บ่ายๆนะบ่ายแก่ๆนะครับบ่าย 3บ่าย 4 5 โมงเย็น 6 โมงครับบางทีก็ลากไปถึงช่วงหัวค่ำเลยครับทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะ นี่ครับตรงบริเวณสกายวอล์กนี่ก็จะมีพวกของขายต่างๆนะ ครับก็เป็นจุดที่จะ เดินเชื่อมต่อกันนะฮะระหว่าง สถานีรถไฟฟ้ากับสถานีรถโดยสาร BRT นะฮะ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดสกายวอล์กช่องนนทรีครับ นี่ครับจุดตรงนี้นี่ก็จะมีผู้คนในมา ถ่ายรูปบรรยากาศกันพอสมควรนะฮะ เพราะว่ามีการสร้างรูปลักษณ์ได้ค่อนข้างจะ ดูทันสมัยแล้วก็มีความน่าสนใจถือว่าเป็นเอกลักษณ์ ประจำสถานีรถไฟฟ้าช่องนนทรีนะครับ นี่ครับ ด้านบนนี่ก็ ไม่ได้มีเป็น หลังคาอะไรที่ปิดนะครับก็เปิดโล่งนะฮะ บรรยากาศช่วงนี้นี่ก็ฟ้าครึ้มๆนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าวันนี้เนี่ยจะมีฝนตกลงมาหรือเปล่านะฮะ แต่รอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกแทบทุกวันนะครับ ก็ มาชมบรรยากาศตรงนี้กันนะครับสำหรับ จุดของสกายวอล์คช่องนนทรีนะครับ ก็จะมีทั้งคนไทยคนต่างชาติเนี่ยจะมาถ่ายรูปกันนะ เนี่ยแต่ของขายเรียงรายนี่เยอะจริงๆครับไม่แน่ใจว่าได้รับอนุญาตหรือเปล่านะครับ ที่มาขายอยู่บนสกายวอล์คตรงนี้นะ เนี่ยครับบรรยากาศของ จุดสกายวอล์คช่องนนทรีนะครับ แล้วก็บริเวณจุดด้านนี้นี่ก็จะเป็น จุดทางที่จะไปยัง สถานีรถโดยสาร BRT นะฮะ ตรงนี้นี่เขาเข้าได้เลยนะครับไม่ต้องมีการซื้อบัตรหรือว่าซื้อตั๋วอะไรทั้งสิ้นนะฮะนะครับ เดินเข้าไปได้เลยนะครับ ก็ถือว่าจะเป็นจุดที่เชื่อมต่อกับ สถานีรถไฟฟ้านะฮะ เนี่ยครับเขามีทางบอกครับไปยังชานชาลานะครับ จุดทางลงอยู่ด้านนี้นะส่วนตรงนี้นี่ลงไม่ได้นะครับ ให้ลงทางด้านของซ้ายมือตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นทางบันไดเลื่อนนะครับ ก็ใกล้ถึงแล้วครับสำหรับสถานีรถโดยสาร BRT นะครับหรือว่ารถโดยสารที่จะวิ่งในช่องทางพิเศษนะ นะครับลงจากบันไดเลื่อนแล้วก็เดินเลี้ยวซ้ายไปอีกนิดเดียวนะฮะ ก็จะเห็นพวกบรรดาผู้โดยสารนี่มาต่อแถวกันแล้วนะฮะ นี่ครับถึงแล้วครับสำหรับสถานี รถโดยสาร BRT ครับหรือว่าสถานีรถโดยสารในช่องทางพิเศษนะฮะ สถานีปลายทางนี่ก็คือสถานีราชพฤกษ์นะฮะ นะครับบริเวณจุดด้านในเนี่ยฮะ อ๋อมีเป็นแอร์หรือว่าเครื่องปรับอากาศด้วย ตรงนี้นี่ก็จะมีเป็นผู้โดยสารนี่มารอขึ้น รถ โดยสารในช่องทางพิเศษครับหรือว่า BRT นะฮะ นี่ครับตรงด้านหน้าตรงนี้นะ แล้วก็ตรงด้านนี้นี่ก็จะเป็นเลนพิเศษนะครับที่มีไว้สำหรับรถโดยสาร BRT นะครับ เลนตรงนี้นี่พวกรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์เนี่ยไม่สามารถเข้ามาได้นะ เข้ามานี่ก็มีความผิดนะครับ อาจจะโดนปรับได้ครับ หากเข้ามาวิ่งในเส้นทางของ รถโดยสารในช่องทางพิเศษ BRT นะฮะ จุดตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดที่นั่งของบรรดาผู้โดยสารนะฮะ เนี่ยครับรถก็จะจอดอยู่บริเวณด้านหน้านะ รถโดยสาร BRT นี่ก็จะมีลักษณะเป็นรถสีเขียวเหลืองนะฮะ แล้วก็จะวิ่งในช่องทางพิเศษ นี่ครับสถานีสาทรนะไปสถานี ราชพฤกษ์ตรงนี้นี่จะเป็น เวลานะครับในการเดินรถนะครับเนี่ยเวลาเดินรถมีบอกครับ 15:30 น. 15:40 น. 15:50 น.แล้วก็ 16 นาฬิกาฮะเนี่ยครับ ก็ทุกๆ10 นาทีนะฮะ ตรงนี้นี่เป็นสถานีสาทรนะฮะ แล้วก็จะวิ่งไปที่สถานีปลายทางก็คือสถานีราชพฤกษ์เนี่ยครับ รถคันนี้ครับสำหรับ รถโดยสารในช่องทางพิเศษหรือว่า BRT นะฮะ เอาครับตอนนี้นี่รถก็มาเข้าจอดแล้วครับแล้วก็ผู้โดยสารนี่ก็ ทยอยที่จะขึ้นรถกันแล้วนะครับ เนี่ยก็ผู้โดยสารจำนวนมากเลยนะครับ มาใช้บริการของสถานี รถโดยสาร BRT ที่สถานีสาทรนะครับตรงนี้เนี่ยคือสถานีสาทรนะครับส่วนจุดที่เชื่อมต่อกับ BTS ตลาดพลูเนี่ยตรงนั้นก็คือ สถานีราชพฤกษ์นะฮะ ก็จะเป็นสถานีปลายทางนะครับสำหรับสถานีราชพฤกษ์นะฮะ
วันนี้
เนี่ยผู้โดยสารค่อนข้างเยอะนะครับ
เปลี่ยนเส้นทางไปยัง
ที่นั่งนี่ก็ไม่พอก็ต้องยืนนะฮะ
สาย 15 เดอะมอลล์ท่าพระบางลำพู และสาย 68
เนี่ยก็มีหลายสถานีครับสำหรับ
ได้ที่สถานีปลายทางราชพฤกษ์ค่ะ
รถโดยสารในช่องทางพิเศษนะครับ ผมก็ให้ดูบรรยากาศนะครับสำหรับผู้โดยสารที่ ขึ้นรถโดยสารในช่องทางพิเศษหรือว่า BRT ตอนนี้ก็ประตูปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รถโดยสารก็กำลังจะมุ่งหน้าไปยังสถานีต่อไปนะครับแล้วก็จะไปหยุดที่สถานีปลายทางก็คือ สถานีราชพฤกษ์นะครับ จะวิ่งในเฉพาะ เลนพิเศษนะครับหรือว่าในช่องทางพิเศษที่มีไว้สำหรับรถโดยสาร BRT โดยเฉพาะเลยนะฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งครับที่นำมาฝากกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปการเดินทางแล้วก็แนะนำจุดเชื่อมต่อนะฮะ ก็ถือว่าเป็นจุดเชื่อมต่อการคมนาคมที่สำคัญนะครับระหว่างรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับกับทางด้านของรถโดยสารในช่องทางพิเศษหรือว่า BRT นะฮะ เอาครับสำหรับคลิปเรื่องราวการเดินทางจากสถานีรถไฟฟ้าช่องนนทรีครับ มายังสถานีรถโดยสารในช่องทางพิเศษ BRT หรือว่าสถานีสาทรก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ